วิธี เลือกพนักงานหรือเลือกผู้ร่วมงาน
อืม
ถ้าสัมภาษณ์นะอาจารย์จะอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ถ้าถามวันเดือนปีเวลาถ้าไม่รู้อาจารย์จะบอกว่าให้ช่วยโทรถามคุณแม่ตอนนี้เลย
ครับ
รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net คลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะในเรื่องของโหราศาสตร์น่ารู้นะซึ่งมันสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นพนักงานประจำนะใครที่ติดตามกันมาตลอดเนี่ยก็จะมีความรู้นำไปใช้ด้วยตัวเองได้
ค่ะ
นะ
อืม
ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นวิธี เลือกพนักงานหรือเลือกผู้ร่วมงาน
อืม เพราะว่า EP แรกนะคะที่ล่าสุดที่เราทำไปนะคะ
นะ
ครับ
ก็คือรู้แล้วว่าเราเกิดวันอะไร
เกิดวันอะไรเป็นมิตรกับเราเป็นอะไรกับเรา
อะไรที่สมควร อะไร เราเช็คเสร็จแล้วนะคะ
คราวนี้มันจะ advance ขึ้นไปอีกเพราะเดี๋ยวนี้นะบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
เขาจะมีสินแส
ประจำบริษัท
มาดูให้เลยดูทุกอย่างนะของอาจารย์เองก็จะใช้การดูวันเดือนปีเกิดเนี่ยใครที่เคยนั่งสัมภาษณ์กับอาจารย์จะเห็นว่า
อืม
อาจารย์จะไม่สนใจสิ่งที่เขาตอบแต่อาจารย์สนใจวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยแล้ว
ไม่ดูผลงานใช่ไหมอาจารย์
ไม่สนใจเลยเพราะ
จบอะไรมาไม่รู้
ไม่สนใจเพราะว่า ถ้าเราใช้หลักโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะโกหกเราไม่ได้
อืม
โอเคไหมแต่ไอ้คำพูดเนี่ยพูดอะไรก็พูดสวย
อ๋อ
ขาวๆสวยๆไม่เอา
หรู ไม่เอาเราดูโหราศาสตร์ก่อนเลยนะเพราะถ้าสัมภาษณ์นะอาจารย์จะอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าถามวันเดือนปีเวลาถ้าไม่รู้อาจารย์จะบอกว่าให้ช่วยโทรถามคุณแม่ตอนนี้เลย
ครับ
แล้วก็ดูมันตอนนั้นเลยนี่มันต้องเป๊ะๆอย่างนั้นเลยเ
ค่ะ
อืม
พราะเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาได้โอเคไหม
อืม
นะแต่ถ้าเตรียมคำพูดมาเขาท่องมาเรียบร้อยแล้วไปดูข้อมูลอะไร
เขาเตรียมตัวเรียบร้อย
เขาเตรียมตัวไงแต่ถ้าเราดูอันนี้มันเตรียมไม่ได้
ค่ะ
โอเคไหม
มันบ่งบอกถึงว่าคนนี้เป็นคนยังไง
ครับ
ตัวอย่างเริ่มต้นเลย
ค่ะ
ถ้าจะรับเลขานุการ
ค่ะ
ดาวอะไรต้องเด่น
อืม
นี่อาจารย์จะให้อย่างนี้นะฉะนั้นคือดูเป็นความรู้แล้วนักธุรกิจต่างๆตอนนี้อาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาอยู่หลายบริษัทนะเขามีการส่งมาให้ดูนู่นนี่นั่นแล้วก็จะเช็คกันอย่างนี้นะเพราะมีบริษัทหนึ่งตอนนี้ก็ต้องการเลขานุการนะ เลขานุการเนี่ยนะดาวเสาร์ต้องเด่น เนี่ยดาวเสาร์ก่อนเลยนะ
มันดาวเสาร์คิดมากไม่ใช่เหรออาจารย์
อ้าวแต่เขามีคุณสมบัติของดาวเนี่ยนะเขามีด้านบวกและด้านลบ
ค่ะ อืม
เราก็ดูด้านบวกก่อนไง
ครับ
ด้านบวกนะถ้าคนเป็นดาวเสาร์เนี่ยนะดาวเสาร์บวกดาวเสาร์เด่นเนี่ยนะ อึด ถึก สู้
อ๋อ
แล้วตำแหน่งเลขามันต้อง
อ๋อ
กระโถนของท้องพระโรงอ่ะ นะมันก็ต้องทำทุกอย่างอึดตึ๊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 ดเสร็จแล้วต้องทำไงต่อต้องดาวพฤหัสเด่น
ค่ะ
นะและดาวพระราหูเด่น
ค่ะ
นี่สามดวงอาจารย์จะดูสามดวงนี้นะ
ค่ะ
ฉะนั้นใครเป็นเจ้าของกิจการ
คำว่าเด่นนี่คืออยู่ในภพไหนอาจารย์
เด่นคืออยู่ในตำแหน่งที่ดี
ค่ะ
เช่นอยู่ในตำแหน่งการงาน นะเลขาเนี่ยนะอยู่ในตำแหน่งการงาน
อืม
ครับ
อยู่ในตำแหน่งสุภะ อย่างนี้นะเนี่ยอาจารย์ก็จะเลือกอย่างนี้นะเพื่ออะไรต้องฉลาด
อ๋อค่ะ
ต้องเก่ง
อือฮึ
ค่ะ
นะต้องคุยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม ฉลาดเก่งคุยรู้
มี
ไม่มึนนะไม่
เรื่อง
ไม่มึนไม่อึน
มึนอื่น
แล้วต้องขยันต้องอึด
ครับ
ไม่ใช่ขี้เกียจแล้วต้องมั่นคง
ๆแล้ว หน้า หน้าตาสำคัญไหมอาจารย์
ถ้าตำแหน่งเลขานุการและหน้าตาต้องคัดด้วย
อืม
โอเคไหม
ไม่ใช่มาน้องเป็นหนูหินอินเตอร์มาอันนั้นต้อง
เอามันก็แล้วแต่ความชอบ
อาจจะเป็นสไตล์เขาก็ได้
อย่างพวกเรานี่ก็นี่เกรดอะไรเนี่ยหน้าตาเกรดอะไรเนี่ย
เกรดแซด <laughs> ไม่ใช่เกรดเอ
เกรดเกรดยางมาต่อย
เกรด A+ นะ
ครับ
นี่ก็ A+ นี่ก็ A+ เอาเห็นไหม
ของเรานี่เลือกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอา นี่นะคือคำว่าเลขานุการเขาต้องเลือกอย่างนี้
ค่ะ
นะ คนเป็นเจ้าของกิจการทั้งหลายนะท่านก็ต้องเนี่ยมาศึกษาศาสตร์ด้านนี้มันรู้ว่าเวลาท่านจะเลือกหรือถ้าไม่รู้นะก็ตรวจดวงชะตาซะเลยนะ
อันนี้เน้นในเรื่องของเลือกคนทำงาน
ค่ะ
เลือกคนทำงานเพราะมันจะทำให้กิจการมันเจริญเติบโตไงโอ้โหตอนนี้รายการเราเนี่ยคือแฟนๆรายการเป็นนักธุรกิจสัก
ครับ
เยอะ
98% อะนะ
ค่ะ
98% นะฉะนั้นนักธุรกิจทั้งหลายก็เนี่ยก็เชิญอาจารย์ไปเป็นที่ปรึกษาอะไรบ้าง อาจารย์ก็จะบอกหลักเอาไว้นะคร่าวๆอย่างนี้นะแล้วก็ต้องมีส่งดวงมาให้ดูอะไรก็ดูกันไปอย่างนี้นะเลขาต้องเป็นอย่างนี้ อันที่สองฝ่ายขาย
อืม
ฝ่ายขาย
ฝ่ายขายนี่ต้องยังไงครับจุดเด่นเลย
หนึ่งต้องจี๊ดจ๊าดก่อนเลย นะเอา
เสียงเหรออาจารย์
<laughs> เสียงก็ได้นะ
แวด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 ก่อนเลย
เอ้ยไม่ต้องแวดเ
เออลูกค้าหนีหมด
ค่ะ
อาดาวพุธเด่น
ครับ
ค่ะ
ช่างพูดช่างเจรจานะเจรจาเก่งดาวพระศุกร์เด่นนี่
ค่ะ
ดาวพระศุกร์นี่เขาก็เรียกเป็นโภคทรัพย์
ครับ
หรือเป็นโลกียะเป็นโภคทรัพย์
อืม เพราะว่าเขาทำเกี่ยวกับการเงิน
เซลล์มันต้องจี๊ดจ๊าดไงมันต้องแบบโอ้โหมีลูกล่อลูกชนจืดจ๊าดจืดจ๊าดอย่างนี้นะแล้วก็ต้องมีดาวพฤหัสเด่น
ปิดยอดเก่ง ค่ะ
อืม
นะก็เป็นเรื่องของต้องฉลาดต้องเก่งอ่ะไม่ใช่เซลล์ทึบๆอ่ะ
ครับ
มัน ทักษะการพูดไม่ดีพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นอะไรมันก็แป๊ก
อืม
โอเคไหม
แล้วอย่างนี้ผู้ประกอบการเขาจะดูเองยังไงครับอาจารย์ในเมื่อ
ผู้ประกอบการนะอ้าวก็
ต้องดูอะไรเด่น
ต้องมีเนี่ยติดตามรายการโหราศาสตร์น่ารู้
ครับ
ก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อดวงดาวมันอยู่อย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นแล้วอยากรู้ก็ไปผูกดวงชะตาที่เว็บไซต์อาจารย์กฤษณะนี่ไง
ครับ
ฟรีทุกอย่างนะนี่ผูกใส่ก็ดูแล้วถ้าก็ดูว่าแต่ถ้าดูไม่เป็นก็ต้องส่งดวงมาให้ดูอย่างนี้ไง
ค่ะ
อันนี้มันก็เราให้ความรู้และก็มีที่ให้ลองใช้ฟรีด้วย นะเซลล์มันก็ต้องเด่นอย่างนี้
ค่ะ
จี๊ดจ๊าดอย่างนี้
ครับ
นะ ไม่ใช่ว่าเซลล์แบบทึบๆอะไรเงี้ยแล
จี๊ดจี๊ด้
วถ้าอาจารย์เลือกนะอย่างตอนนี้อาจารย์เลือกจะเลือกคู่ทาสด้วย เอาต้องเป็นหมาล่าเนื้อเลยต้องเป็นนักล่าจิตวิญญาณของนักล่ามันต้องหนามันต้องเกิดขึ้น
อืม ล่าลูกค้าใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ครับ
<laughs> ไม่ใช่ล่าหัวหน้านะ
<laughs>
<laughs> ล่าลูกค้าสิ
ครับ
แล้วมันจะแบบว่าคือนี่นะ ถ้านักธุรกิจนะเจ้าของบริษัทเลือกคนได้ถูกต้องเป็นยังไงล่ะ มันก็จะ perfect ไง
เราก็จะไม่เหนื่อย
แต่ถ้าตอนนี้ไปเลือกโดยไม่มีศาสตร์แต่เอาแค่คุยแล้วเรารู้สึกถูกใจอย่างเงี้ยมันไม่ได้เลยเพราะว่าบางทีเขาเตรียมตัวมาพูดไง มาโอ้อวยเจ้านายอย่างเดียวเลยโอ้เจ้านายฟังแล้วลื่นหู
ค่ะ
ถูกใจแต่มันประสิทธิภาพไม่ได้
แต่เชื่อว่านะหลายบริษัทเนี่ยอาจจะมองที่เห็นครั้งแรกก่อน
อืม อืม
อืม
เออ
ความประทับใจอันรูปร่างหน้าตาเสื้อผม
เพราะเรารู้จักกันแค่วันเดียว
ก็นั่นน่ะสิเห็นไหม
อ่า
อืม
แต่โหราศาสตร์น่ารู้เนี่ย
ค่ะ
มันจะเจาะลึกถึงดวงชะตาเขา
อืม
นะแล้วอาจารย์ดูไม่ใช่ดูแค่นี้นะ
ครับ
เวลาดูกันจริงจังอาจารย์จะดูว่าช่วงอายุเนี้ยของเขาเนี่ย ดวงเขากำลังขึ้นหรือกำลังลง
อืม
ถึงแม้ถ้าดวงดาวเข้าหลักเกณฑ์แต่ช่วงอายุนี้มันไปตกไม่ดีก็ตัดทิ้งไม่เอา
อืม
มันต้องเลือกหมดนะมันต้องเลือกว่าช่วงอายุนี้เขาจะพร้อมกันรวย
ครับ
สมมุติถ้าบริษัทบริษัทหนึ่งนะ เลือกคนดวงตกพร้อมกัน <laughs> มาอยู่ด้วยกันจะเกิดอะไรขึ้น พอดวงมันแย่พร้อมๆกันไอ้นี่ก็แย่ไอ้นี่ก็แย่เดี๋ยวปัญหาครอบครัวรถชนพี่น้องหมาตายอะไรโอ้วุ่นวาย
ค่ะ
อืม
เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเลย
ลาทั้งออฟฟิศ
มันจะเป็นอย่างนั้นไง
ครับ
มันป่วยที่ป่วยทั้งออฟฟิศดวงตกด้วยกันหมดอะไรเงี้ยมันไม่ได้เลยนะฉะนั้นเราก็ต้องมีหลักเนี่ยโหราศาสตร์น่ารู้มันเอามาช่วยได้นะ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ LINE @opendao ต่อไปแผนกการตลาด
ครับ
การตลาดต้องมีอะไร การตลาดทีมการตลาดนะครับอาจารย์ก็จะเลือกอย่างนี้เลย ดูเลข2คือดาวจันทร์
อืม
ดูดาวพระพฤหัสคือเลข5และดูเลข0 อย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ก็คือมฤตยู
ไม่เลข0คือมฤตยู
ค่ะ
ครับ
คือมันมีหลักทางโหราศาสตร์นะครับถ้านักการตลาดเนี่ยอาจารย์จะเลือกสิ่งที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์
อืม
ปทุมเกณฑ์จะเกิดขึ้นในดวงชะตาอย่างเงี้ยจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์พฤหัส4ทรงศักดิ์ช่ำช้อยอย่างเงี้ยเลข5ก็ไปอยู่ในภพที่4เราจะเลือกกันอย่างนี้เลย
อืม
เลือกตามหลักโหราศาสตร์นะแล้วมฤตยูเนี่ยถ้ามฤตยูกลุ่มลักษณ์ปุ๊บแล้วได้ลักษณะนี้อาจารย์เลือกเลย
ค่ะ
คนนี้ใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้เลยเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยก็เรียกว่า
อืม
สมองดีนะปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บอะไรเงี้ย
แล้วแตกต่างกับฝ่ายขายยังไงครับอาจารย์
คิดเก่ง ฝ่ายขายต้องเน้นการพูดอย่างเดียว
อืม
จี๊ดจ๊าดเลยการพูดการเจรจานักล่าอะไรเงี้ยนะ
ครับ
มีศิลปะการพูดแต่การตลาดมันต้องแบบ นักประชาสัมพันธ์นักการสื่อสารแล้วเป็นแม่เหล็กดูดคน
อืม
และมีสมองไหลลื่นอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเนี่ยต้องเลือกกันให้ถูกนะแล้วบริษัทองค์กรมันจะโอ้โหพุ่งปรี๊ด
ค่ะ เพราะว่าแต่ละฝ่ายนะคะก็สำคัญกับบริษัทมาก
มันมีความสำคัญหมดเลยไง
ค่ะ
เอ้าต่อไปนะแผนกที่4ก็นักประชาสัมพันธ์
PR นั่นเองนะคะ
PR นะ เริ่มต้นก็อาจารย์ก็จะดูเลข5ก่อน
อะไรอะไร
นะเลข5คือดาวสุภเคราะห์
อืม
ค่ะ
ประธานสุภเคราะห์ก่อนเพราะนักประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาจะต้องสื่อสารสิ่งที่ดีขององค์กรออกไป เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนว่าตำแหน่งของเขาดีแค่ไหนแล้วก็มาดูเลข2เลข6อย่างเงี้ย5 2 6เลย3 ตัวเลย
ค่ะ 5 2 6
อืม
เลขเด่นๆทั้งนั้นเลยนะอาจารย์
นี่คือครบเลย อันนี้เป็นปทุมเกณฑ์เต็มๆเลยนะจันทร์เป็น11นะพระพฤหัสเป็น4ศุกร์เป็น3เอาอย่างนี้เลยนะแล้วก็ดูช่วงอายุว่าเขา
ค่ะ
ช่วงอายุนี้แย่หรือไม่แย่ นะถ้าแย่ถึงแม้จะรูปลักษณ์ดีทุกอย่างแล้วก็ต้องตัดทิ้งไม่เอาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โหอะไรมีปัญหาทุกอย่าง
ค่ะ อันนี้อาจารย์ดูให้คร่าวๆนะคะ มันต้องมีกฎเกณฑ์หรือว่ามีอะไรที่มันดูไปเยอะกว่านี้อีกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยท่านดูแค่คร่าวๆพื้นฐานนะคะ บางคนคิดว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันดูเองก็ได้แล้วไม่ต้องมาหาอาจารย์แล้วอย่างนี้นะคะ
<laughs> ก็อย่างที่บอกอันนี้คือมีตอนนี้อาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้หลายบริษัทเราก็มาแนะนำนะให้มีทักษะให้รู้อย่างตอนนี้ไปสอน
แค่พื้นฐาน ค่ะ ค่ะ
HR เขาด้วยนะสอนฝ่ายบุคคลเขาด้วยเพื่อให้เขาเลือกก่อนคัดมาก่อนแล้วก็มาสัมภาษณ์กันอีกทีนะต่อไปนะครับกลุ่มวิศวกร
ค่ะ
แบงค์รู้จักไหมวิศวกร
สำหรับบริษัทที่เป็นแบบว่าต้องใช้วิศวกรนะ
ครับ ใช้พวกช่างพวกวิศวะ
งานก่อสร้างงานเทคโนโลยีงานนู่นกันนี่อาจารย์ก็จะเลือกเลข0ก่อนเลขแรก
ค่ะ มฤตยู
มฤตยู
ค่ะ
ว่าอะไรครับ
มฤตยูก็บอกแล้วมันสมองมันจะเก่งมันจะเก่งกลไกเทคโนโลยีอย่างของอาจารย์เองเนี่ยนะ
อันนี้ถ้ายิ่งกลุ่มรักได้ยิ่งดีใช่ไหมอาจารย์
อาจารย์นี่มฤตยูกุมลักเลยนะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยถ้ามฤตยูอะไรก็จะเลือกตามเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มวิศวกรกลุ่มอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลือกมฤตยูดวงแรก
ค่ะ
แล้วก็ดูเลข7กับเลข8
ก็คือว่าพระเสาร์กับพระราหู
วิศวกรเนี่ยเขาก็ต้อง ต้องมีสมองดี
อึดอึดทนทน
เทคโนโลยีล้ำลึกอะไรเงี้ยเราก็จะเรียงเลขกันอย่างนี้แล้วก็จะดูว่าเขาอยู่ภพไหนช่วงอายุเขาเป็นยังไงช่วงเวลานี้เขาเหมาะหรือเปล่าดูความซื่อสัตย์ดูอะไรเงี้ยเพราะวิศวกรส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายช่างเป็นผู้บริหารเราก็ต้องไล่เข้าไปเป็น
เป็นหัวหน้า
ค่ะ
หัวหน้า
อืม
ฝ่ายช่าง ฝ่ายช่าง ก็จะเลือกพระอังคาร นะพระเสาร์แล้วก็พระศุกร์อย่างนี้เลยฝ่ายช่างนะเพราะพระอังคารนี่เขาเรียกว่าเทพเจ้าแห่งสงคราม
อังคารเสาร์ศุกร์
ค่ะ
มันต้องบู๊ต้องบุ๋นต้องไปลุยหน้าไซต์งานต้อง
อย่างนี้ต้องทำลายทรัพย์สินไหมเนี่ยครับ
<laughs> ฝ่ายช่างไง
เออาทุบเออาทุบอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
เขาก็ต้องลุยได้
โยนอย่างเดียวเลย
พระอังคารก็เปรียบได้หลายแบบไงเป็นโลหะก็ได้นะพระเสาร์อิฐหินปูนทรายหรืออะไรเราก็ต้องดูว่าช่างอะไร
ครับ ครับ
อืม
อืม
ไม่ใช่ช่างหัวมันอะไรเงี้ยนะ
เออช่างมันเถอะอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ไม่เอาเราก็ต้องเลือกคืออันนี้อย่างที่บอกไงว่าหลักการตรงนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการเหมาะสำหรับผู้บริหารเป็นพนักงานประจำก็ได้แต่ท่านอยู่ระดับบริหารท่านจะเลือกลูกน้องมาทำงานด้วยท่านก็ต้องดูให้มันถูกอะนะดูคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลดูดวงดาวในชะตาของเขานะแล้วดูว่าช่วงอายุเขาเป็นอย่างไรมันจะเป๊ะเลย
อืม ครับ
นะแล้วจะเลือกพระศุกร์เข้าไปด้วยคือ เป็นศิลปะไง เป็นเรื่องของศิลปะนะศิลปะเชิงช่างอะไรเขาต้องทำได้นะ
ค่ะ
เอาบัญชีการเงิน
โอ้ยบัญชีนี้นะเป็นเรื่องตัวเลขล้วนๆ
บัญชีการเงินเนี่ยนะ
อยากพี่หน่อยก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่จบบัญชีเนี่ยเขาจะมีดาวดวงไหนเด่น
<laughs> เขาต้องละเอียดถี่ถ้วน
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ข้อที่หนึ่งก่อนเลย
ละเอียดถี่ถ้วน
เน้นเลยพระราหูกุมลัคนาเลย
โอ้โหพระราหูก็คือเลข8นะคะ
กุมลัคนาเลยมันต้องแบบโอ้โหทุกเม็ด ทุกรายละเอียด
เก็บปลีกย่อยเพราะว่า
มีความ
เก็บ
บัญชี
รอบคอบ
มีความรอบคอบเน้นจุกจิกเน้นทุกเม็ดเน้นรายละเอียดอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วก็ดูเลข5นะเลข5นี่ก็เรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ให้อยู่ภพไหนดีอาจารย์
สมองล้ำ
ภพที่ดีนะคะไม่ใช่มรณะหรือว่ากาลกินี
ก็คือดาวดวงดาวที่อาจารย์พูดไปเนี่ย
ค่ะ
ในแต่ละตำแหน่งงานต้องอยู่ในภพที่ดีไงไม่เป็น
ค่ะ
อริมรณะวินาศนะไม่เป็นอริมรณวินาศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บัญชีการเงินก็เอาอีกดาวหนึ่งก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์นี่ก็คือเอางานบัญชีต้องอึด
อึดเหรอใช่ไหมอาจารย์นี้
นั่งทั้งวันอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือรวมไปถึงการปิดบัญชีปิดโอ้โหต้อง
ต้นเดือนปลายเดือน
อึดถึกเลยอะนะต้องเน้นอย่างนี้เลยนะต้อง
ครับ
ค่ะ
เน้นอึดถึกนะ ต่อไปนะครับกลุ่มทีมประสานงาน ผู้ประสานทั้งหลาย
ครับ
นะอาจารย์ก็จะเน้นดาวพุธนะดาวจันทร์แล้วก็ดาวพระพฤหัส นะอย่างนี้เลย
อยู่ในภพที่ดีนะคะ
ทีมประสาน
อืม
ดาวพุธก็ต้องช่างพูดไง อย่างน้องเปรี้ยวของเราเนี่ยต้องจึ๊ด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 
อืม อ๋อพูดเก่ง
พูดเก่ง
ครับ
ดาว
สองมีดาวจันทร์ก็ต้องนอบน้อมเรียบร้อยแน่ต้องอ่อนหวานเพราะอะไรถ้าผู้ประสานจี๊ดจ๊าดไปไง มันประสานงาแทน
เออาตบเออาถอยเงี้ยเหรอ
พูดเก่งพูดเก่งแต่จี๊ดจ๊าด
พูดเก่งแต่แบบว่าเว้ยบึ๊บบับอะไรเงี้ยมันต้องเอาอ่อนนุ่มไงเพื่ออะไรมันไม่ประสานงามันประสานให้ราบรื่นโอเคไหมแล้วก็มีดาวพระพฤหัสโดดเด่นเพื่อให้เขาเป็นคนที่
ค่ะ
มีมันสมองที่ดีมีอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้มันก็จะไปได้
ค่ะ
นะอ้าวกราฟิกมัลติมีเดีย
ครับ
นี่ ต้องเลือกยังไงทีมเดี๋ยวนี้เขาต้องทำออนไลน์กันเยอะนะต้องทำกราฟิกมัลติมีเดีย
ค่ะ
ที่มีประสิทธิภาพสำคัญมาก
สำคัญมากนะอาจารย์
หนึ่งพระพฤหัสก่อนเลย
เป็นไงคะพฤหัส
ต้องไปอยู่ใน กัมมะ เอาอย่างนี้เลยนะ พระศุกร์มากุมลัคนายิ่งดี
ครับ
นี่อย่างนี้เลยนะแล้วเอาพระพุธโดดเด่นอีกดวงหนึ่ง
ค่ะ
นะเพราะว่าทีมกราฟิกมัลติมีเดียเขาจะไม่พูดน้อยแต่เขาจะคิดเยอะ ต้องมีศิลปินมีความเป็นศิลปินมีความเป็นศิลปะ
มีไอเดีย
มีไอเดียกระฉูดอย่างเงี้ยนะเลข6นี่ก็ จะเป็นติดติดหน่อย
ครับ
นะเป็นศิลปินเป็นศิลปะนะมีสุนทรียภาพอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเลข5ก็ต้องใช้มันสมองในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ตำแหน่งสุดท้ายนี่9ตำแหน่งแล้วนะตำแหน่งสุดท้าย ผู้บริหาร
อืม
อืมอันนี้ต้องรวมหมดทุกดาวไหมเนี่ย
ผู้บริหารเลือกอะไรอาจารย์จะเลือกอยู่3ดวง
ค่ะ
ครับ
เลข1คือพระอาทิตย์
ค่ะ
อืม
เลข1นะพระอาทิตย์เลยนะ ถ้าพระอาทิตย์ดีโดดเด่นเช่นอยู่ในเรือนสุภะ นะอยู่สุภะอยู่กัมมะหรืออะไรเงี้ยนะหรือเลข5เลข2เนี่ยเขาเรียกว่าจันคุรุสุริยาเลย
อืม
ค่ะ
125เนี่ยเราจะหา 125ในดวงชะตาของเขาเอาถ้าอยู่ด้วยกันเลย125เลย
ห้าอยู่ที่ไหนดีอาจารย์ ถ้า โอ้
ยิ่งดีมากเลยอันนี้จะ
ดีเลยค่ะ
เป็นผู้บริหารระดับสูงเลือกมาเป็น CEO เลือกมาเป็นอะไรอย่างนี้เลย
อื ม ถ้ามันไม่ได้จริงๆมันต้องอยู่ภพไหนดีอาจารย์
ก็ยอมอยู่ที่ภพที่ดีไงอยู่สุภะ
สุภะ
อยู่กัมมะ
กัมมะ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ดีหรือถ้าไม่ได้125ก็150อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ นะแล้วก็ดูว่าเขาได้ตำแหน่งอย่างไรในช่วงอายุนี้เป็นตีโกนกันไหมส่งกำลังกันหรือเปล่า
ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็เป็นหลักการสำหรับเจ้าของกิจการ
อืม
หรือแม้กระทั่งผู้ที่เป็นทีมงานเป็นพนักงานที่จะเลือกคนเข้าทำงาน
ก็
ครับ
ในองค์กรของตัวเอง
ท่านใดนะคะ ที่อยากจะเป็นเจ้าของบริหารหรือเจ้าของธุรกิจต้องกลับมาดูดวงตัวเองก่อนว่า
ผู้บริหารนี่ต้องมีกลิ่นเลยนะ
ผู้บริหารต้องมีกลิ่นไหมหรือเราจะอยู่ได้ทำแค่กราฟิกดีหรือว่าแค่ผู้ประสานงาน
อืม
สมมุติว่าแบงก์อ่ะมีเงินทุนอ่ะอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ
อ่า
เราต้องเลือกใหม่หมดเลยนะ
ครับ
มาต้องเลือกไงคะ
ทุกตำแหน่ง10ตำแหน่งนี้มันมีความสำคัญมาก
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นการเลือกคนเข้าทำงาน
ทำงานแล้วบริษัทจะรวยเอารวยเอาเลย
อืม
อืม
อย่างเงี้ยแต่ถ้าเลือกผิดนะ
ชีวิตเปลี่ยน
แม่
ครับ
สมมุติเลือกฝ่ายขายไปเลือกคนที่ขี้เกียจไปเลือกคนที่ไม่ใช่นักล่าเอามานั่งอยู่ฝ่ายขายมันจะเปรียบเสมือนสุภาษิตจีนเขาบอกว่าเอาแม่ทัพไปก่อกำแพงเอาทหารมาบัญชาการรบอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะสับสนไงเขาเรียกว่าเลือกคนไม่เหมาะกับงานแต่เทคนิคอันนี้เขาเรียกว่าใช้ ความรู้ทางโหราศาสตร์ในการเลือกคนเข้ามาช่วยงานเรา
อืม
มันก็จะทำให้งานมันดีมีประสิทธิภาพถูกต้อง